สวัสดีครับแฟนคลับสิบสองราศีครับดวงโชคลาภสิบสองราศีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ หลังจากสองงวดติดๆนะครับงวดวันที่สามสิบก็เข้าสามราศีตรงๆนะครับ เลขสามสิบหกมิถุนกรกฎหกสิบแปด หกแปดนะครับ มังกรสามสิบหกนะครับในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวตรงนะครับ เข้าสามตัวตรงนะครับ ราศี สิบสองราศีสิบเจ็ดมกราคมนะครับ ราศีพฤษภรับเต็มๆนะครับห้าเก้ากับหนึ่งห้าเก้านะครับ ก็มีคนเฮกันเยอะทีเดียวนะครับราศีพฤษภ <coughs> รายงานตัวเข้ามาที่ YouTube ถูกกันเยอะนะครับ แล้วก็ตัวสรุปนะครับวันที่สิบ เจ็ดมกราคมสรุปข้างล่างนะครับ เก้าสองตรงๆตัววงกลมให้ด้วยนะครับ ก็ขอให้พิจารณาในความเชื่อนะครับนะเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วยอุดหนุนรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ให้หนึ่งห้าแปดนะพลาดไปนิดเดียวแต้มเดียวนะครับออกหนึ่งห้าเก้า สามไม่งั้นก็ได้เฮสามตัวตรงกันนะครับวงกลมให้ด้วยนะครับ ต่อไปมาลุ้นกันต่อนะครับ ใครจะเฮง ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะครับก็ให้มันทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ มีโชคมีลาภขึ้นมาก็ อย่างที่ผมเคยบอกแต่แรกนะครับถ้าเรา สร้างบุญสร้างกุศลกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้โชคลาภมาก็ให้พ่อแม่ก่อนให้ครูบาอาจารย์นะครับ ครูอาจารย์คนไหนให้เลขมาแล้วเราถูกนะครับก็ ให้การบำรุงท่านบ้างนะครับนะอย่างน้อยๆค่าน้ำมูกน้ำชา ค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่าน้ำร้อนน้ำชานะบำรุงสมองเพราะใช้เวลาใช้สมองในการคิดหนักทีเดียวนะครับ ตัวนี้น้ำร้อน ต่อไปมาดูงวดใหม่นะครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับ ไม่รู้งวดนี้จะเข้าราศีไหนนะครับ นะก็ไปดูประกอบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับนะ ราศีพฤษภก็ให้แค่สองตัวนะครับห้าแปด ห้าเก้านะครับ กับหนึ่งห้าแปดกับหนึ่งห้าเก้านะครับให้แค่สองตัวแค่นั้นเองสองตัวตรงแล้วก็สองตัวตรงสามตัวตรงแค่นั้นเองนะครับ พอดีอาจจะเป็นโชคของเขานะครับที่เข้าไปนะครับแล้วก็เป็นความฟุกๆที่ผม ให้ไปตามราศีนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางงวดไม่เข้าก็มีนะ แต่ปีนี้เป็นปีที่ดวงผมกำลังขึ้นแล้วนะครับเหมือนเอ่อ ต่อไปนี้ให้หวยก็จะแม่นกว่าปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมา ให้หวยเข้าสามตัวตรงแค่งวดเดียวนะครับสามตัวโต๊ด สามงวดนะครับ เข้าสองตัวตรงไปประมาณ หกงวดหรือเจ็ดงวดประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยนะครับ ยังไงชอบตัวไหนก็ จดตามราศีของตัวเองนะครับ ราศีพฤษภปีที่แล้วก็เข้าโต๊ดไปนะครับประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ พฤษภมิถุน มังกรเนี่ยเข้าบ่อยหน่อย มาดูเลขวันที่หนึ่งนะครับทางโหราศาสตร์ เลขโหราศาสตร์ ดาวเสาร์เลขเจ็ดก็ยังเป็นเกษตรยังเด่นอยู่นะครับ ดาวเสาร์เป็นเลขเจ็ดยังเด่นอยู่นะครับ เลขหกเป็นมหาจักรนะครับ เลขหกก็ยังเด่นนะครับเลขหก เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ ส่วนในนวางจักรเลขสองก็ยังเด่นนะครับเลขสองเป็นมหาจักรนะครับ เลขหนึ่งก็เป็นราชาโชคหนึ่งกับสองนะครับ เลขแปด ราหูก็เป็นเกษตรนะครับเลขแปดก็เด่นเหมือนกันนะครับในนวางจักร โอเค หวยออกวันที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวันอังคารนะครับแรมสิบห้าค่ำเดือนยี่ปีฉลูนะครับ ถือว่าเป็นวันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้ามประกอบการมงคลนะ เลขเด่นๆก็ไม่ค่อยเด่นมากนักนะครับ ดาวคู่มิตรก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันดีเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก็มีสามหกยังประกบกันอยู่นะครับสามหกกับแปดเก้าเนี่ยนะครับ นะเป็นดาวที่ประกบกันอยู่ในราศีจักรแล้วก็หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดเนี่ยนะครับนะหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดน่าจะมาสองตัวก็ได้นะครับในสี่ตัวนะ หรือฟลุกฟลุกอาจจะมาสามตัวก็ได้นะครับอยู่ที่ราศีมังกรนะครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะ แล้วก็สามหก ที่ราศีธนูนะครับ แปดเก้าที่ราศีพฤษภ ราศีที่ยังเด่นยืนหลักก็ราศีเมษนะครับ ราศีเมษพฤหัสอยู่ลาภะนะครับ ลูกศิษย์ผมเเขาปีนี้เขาได้เงินเยอะเล่นหวยเล่นหุ้นนะครับได้เงินมาเป็นล้านๆเหมือนกันเนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ลาภะ ในขณะเดียวกันก็อย่าประมาทนะครับถ้าดาวราหูใครอยู่กระดุมพระเนี่ยนะครับราหูค้นทรัพย์อย่างเต็มๆเลยนะครับ คนที่มาดูดวงกับผมหลายคนแล้วครับราหูอยู่กระดุมพระลาภะนะทุ่มไปเป็นล้านก็หมดเป็นล้านนะครับตอนแรกๆอาจจะได้มาเยอะนะครับได้มาเป็นล้านสองล้านผลสุดท้ายก็ ถูกเอาไปกินนะครับถูกถอนทุนคืนเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะครับ ราศีพฤษภราศีเมษราศีพฤษภก็ไม่แน่นะ ดาวจันทร์ ในนวางจักรมาทับลัคนานะครับ ราศีพฤษภ ก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับ ราศีกรกฎนะกรกฎนี่ดาวมฤตยูอยู่ลาภะนะครับก็โชคลาภก็พลิกผันหน่อยไม่แน่นอนนะครับ ราศีมิถุนฮะราศีมิถุนนะครับ ราศีกรกฎแปดเก้าอยู่ลาภะนะครับนะก็มีดาวเล็งเยอะนะครับ โชคลาภก็เด่นพอสมควรนะครับเลขแปดเป็นเลขนำโชคนะครับ ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ไม่มีดาวอยู่ในเรือนลาภะนะครับ แต่มีดาวอยู่ปุตตะที่สามหกนะครับก็ลองลุ้นดูนะครับ แต่ราศีสิงห์ยังดีมีดาวพฤหัสเล็งนะก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับปุตตะ เล็งลัคนา นะครับ ดาวลาภะไปอยู่เอ่อไม่ใช่ดาว ดาวกัมมะไปอยู่ปุตตะนะครับ ราศีสิงห์ราศีกันราศีกันไม่มีดาวอยู่ลาภะนะครับ ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ปุตตะอ่านะไปกลุ่มกับดาวอาทิตย์นะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดนะครับก็ลองดูราศีกันนะครับ ราศีตุลไม่มีดาวอยู่ลาภะเหมือนกันนะครับ แต่มีดาวมฤตยูเล็งนะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่พันธุนะ ราศีตุลก็ลองดู ทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะครับ ส่วนราศีพิจิกนะครับไม่มีดาวอยู่ลาภะเหมือนกันดาวเจ้าเรือนลาภะโยกหน้าลัคนานะครับ นะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ดเนี่ยนะครับ ราศีธนูนะครับธนูก็สามหกกลุ่มลัคนานะครับดาวเจ้าเรือนลาภะน่าลุ้นทีเดียวนะครับราศีธนูนะครับ ราศีมังกร ดาวลาภะอยู่วินาศนะครับ กลุ่มกับดาวพระศุกร์แต่มีดาวกลุ่มลัคนาเยอะนะครับชีวิตค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อยนะ แต่ดาวพฤหัสอยู่เรือนการเงินนะครับโชคลาภมาจากการงานซะมากกว่านะครับมังกร ราศีกุมนะครับมีสามหกอยู่ลาภะก็น่าลุ้นทีเดียวนะครับดาวคู่มิตรอยู่ลาภะนะ ตอนนี้สามหกสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ส่วนราศีมีนดาวชุมนุมกันเรือนลาภะเยอะนะครับถึงห้าดวงโอสี่ดวงนะครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับ ราศีมีนนี่ก็น่าลุ้นนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ลองดูนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ เงินทองช่วงนี้หายากนะครับ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปเราต้องทำงานหาเงินนะครับ การเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่ก็เพื่ออุดหนุนรัฐบาลนะครับ แล้วก็เผื่อฟกใครมีโชคลาภแบบฟุกๆก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ อ๋อลืมดูตัวสรุปนะครับ เลขสรุป สิบสองราศีนะครับตัวสรุปก็ลองดูแล้วกันนะครับงวดนี้ไม่ได้ แยกเอ่อไม่ได้แยก บนล่างให้นะครับก็ใช้ตัวเลขรวมนะครับนะก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับให้มาสิบสองตัวนะ เราจะได้เล่นน้อยลงนะครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องบนล่างครั้งละสิบสองตัวเท่ากับยี่สิบสี่ตัวตอนนี้เหลือแค่สิบสองตัวนะครับเผลอๆฟุกๆมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็สามตัวถ้าใครงบน้อยก็สองตัวสามตัวเนี่ยใครงบน้อยก็ซื้อตัวที่วงกลมกันแล้วกันนะครับ แล้วแต่มีโชคมีลาภซื้อตัวเดียวก็ถูกนะครับคนไม่มีโชคมีลาภนี่ซื้อเต็มหน้ากระดาษก็ไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ใช้พิจารณญาณนะครับในความเชื่อนะ ต้องหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาบุญเก่าเขามีเยอะนะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินเป็นหลายล้านเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่ว่า เพิ่งมาสะสมบุญในชาตินี้นะครับเขาสะสมบุญมาหลายชาติแล้วฉะนั้นขอให้เราทำบุญอย่างต่อเนื่องนะครับ โอกาสโชคลาภฟลุกๆอาจจะมีนะครับ งวดนี้อาจารย์ทุกคนนะครับที่ให้หวยเนี่ยก็ต้องการให้ลูกศิษย์ถูกนะครับ ไม่มีใครไม่อยากให้ถูกนะครับถ้าถูกเราก็ดีใจด้วยนะครับนะ เหมือนกับเรามีความสุขได้เฮนะ บางครั้งอาจารย์ก็ไม่ถูกนะ <laughs> ลูกศิษย์ถูกเราก็ดีใจแล้วนะครับ โอเคนะครับขอให้ แฟนคลับทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินฉลองปีใหม่นะครับ มีเงินเลี้ยงพ่อแม่นะครับมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะ ตั้งใจทำงาน นะครับ ขอให้คิดดีทำดีคิดบวกนะครับ โชคลาภอยู่กับคนที่คิดบวกนะครับถ้าเราคิดร้ายกับใครหรือคิดลบเนี่ยนะครับโชคลาภจะไม่เข้ามาหาเรานะครับ ขอให้คิดดีพูดดีทำดีนะครับชีวิตนี้จะพบแต่สิ่งดีๆมีโอกาสได้พบโชคลาภนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ